มีคนถามว่าเป็นเหรอคะ เป็นอะไรอ่ะ เป็นอะไร เป็นเหรอคะ เป็นอะไร เป็นมนุษย์ เป็นคน เป็นแม่ค้า เป็นอะไรคะ เป็นอะไร
ถอยถอย
<laughs> เธอ เธอจะถามว่าฉันเป็นอะไรอะ
ถอยถอย
อืม เป็นเหรอคะ
รายการ
เออ ถ้าดิฉันตอบแบบคนที่ไม่รู้จักเลยนะอ่ะสมมติว่า feel แบบมีคนมาถามดิฉันเขาไม่ถาม เป็นเหรอคะ เออ ก็เป็นคนเหมือนมึงนั่นแหละ อีควาย เป็นคนเหมือนมึงเลย ทุกอย่างเหมือนมึง สวยพอๆกับมึงด้วยแต่ไม่มีผม จบ
น้องเบนมาให้แล้วอะ
เออ จบปะล่ะ ก็จบ
เอาไว้ไหนแล้ววะ
<laughs> เป็นไหม เป็นไหม ถามทำไม เออ มึงไม่มีตาเหรอ มึงก็เบิ่งตาดูสิ อ่ะ แหกตาดูอ่ะ เป็น เป็นไหม เป็นไม่เป็น เออ ต้องให้มานั่ง request บอกคนอื่น ต้องให้ทุกวันต้องมานั่ง request บอกคนอื่นเหรอ อ่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันเป็นกระเทยนะคะ อ่ะ อย่างนี้ทุกวันเลยเหรอ เปิดคลิปมาสวัสดีค่ะ ดิฉันเป็นกระเทยนะคะ อย่างนี้เหรอ เปิดคลิปมาทีนึงจะคุยกับลูกค้า ก็ต้องมาแบบ อ่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันไพรวัลย์ ดิฉันเป็นกระเทยนะคะ อย่างนี้เหรอ
ปากกามาเขียนให้มึงก็ได้
<laughs> ต้อง ต้องอย่างนี้ทุกคลิปไหม ต้องอย่างนี้ทุกคลิปไหม อ่ะ จะได้ไม่ต้องถาม โอเค ถ้าต่อไปดิฉัน <coughs> สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อไพรวัลย์ ดิฉันเป็นกระเทยค่ะ อย่างนี้เหรอ เอาทุกคลิปเลยไหม ทุกคลิปเลยไหม เออ จะได้เลิก <laughs> ถามทำไม ถามทำไม เออ เป็นไหม เป็นไหม <laughs> บ่มื่นตาบ่ มึงบ่มื่นตาบ่ ฮะ โตขนาดนี้แล้วดูไม่ออกเลย มันยังไง มันโง่หรือว่ามันยังไง <laughs> มัน มันปึกหรือว่ายังไง มึงปึกหรือว่ามึงอะไร ยังไง เออ มึงปึกหรือว่ามึงอะไร กูอยากรู้จัง <laughs> มึงปึก มึงปึกบ่ เฮ้ย มึงเป็นยังไง ฮะ วาวมาโหลด มึงจังได มึงจังได มึงอะ <laughs> มึงปึกบ่ <laughs> เออ ปึกขนาดแบบดูไม่ออกเลยว่าใครเป็นอะไรไม่เป็นอะไร เออ <laughs> เออ มันไม่ต้องถาม พี่อาดิฉันบอกเลยว่า ดิฉันบอกเลยว่า เรื่องการเป็นอะไรอะ เรื่องการเป็นอะไร มันเป็นมารยาททางสังคมที่เราไม่ควรต้องถาม เพราะมันเป็นสิ่งที่เราสามารถรู้และดูได้ มึงอีห่าใส่ชุดสาลีขนาดนี้เป็นผู้ชายแมนๆเตะบอลมั้ง มีเมียแหละกูอะใส่ชุดสาลีขนาดนี้ <laughs> มีเมียสามแล้วค่ะตั้งแต่ศึกมา เออจบ <laughs> เมียสามลูกสี่ค่ะ แมนแมนจบ เออ <laughs> เห็นเห็นเห็นใส่ชุดสาลีขนาดนี้เป็นไหม เออ เออ <laughs> แล้วมึงมาเป็นอะไรก่อน มาเอาอะไร <laughs> มาเอาอะไร เออเป็นผู้ชายค่ะใส่สาหลี เป็นเป็นผู้ชายใส่สาหลีมีเมียหก จบ จบไหมจบแหละ เออไม่ต้องถามแล้วพี่เป็นไหมเป็นอะไรมันไม่ ยุคนี้มันไม่ต้องถามแล้ว ไม่ต้องถามเป็นอะไรก็เป็นเธอมาถามทำไมก่อน จบปะล่ะ เดี๋ยวพอฉันวีนก็ว่าอีกแล้วเอาละอีไพวันมึงละวีนอีกแล้วแล้วมีเจ๊ป้าคนหนึ่งไม่รู้ลบคอมเมนต์ไปหรือยังเขาบอกว่าดิฉันน่ะแต่งตัวบ้าๆบอๆแล้วก็ อะไรวะไม่ชอบแล้วแต่งตัวบ้าๆบอๆคิดในใจนะคิดเหมือนเสกโลโซมึงคิดว่ากูชอบมึงก่อนหรือเปล่า มึงมึงไม่ชอบกูแล้วมึงถามกูหรือยังว่ากูชอบมึงหรือเปล่า มึง มึงบอกว่ามึงไม่ชอบกูแต่มึงไม่เคยถามกูเลยว่ากูชอบมึงหรือเปล่ากูก็ไม่รู้จักมึงไหมเออชอบไม่ชอบก็แล้วแต่บอกทำไมไม่ต้องบอก เพราะว่าไม่ว่าดิฉันแต่งไปแล้วลบไปแล้วบ้าง เออ หาว่าดิฉันแต่งตัวบ้าๆบอๆ คืออะไร คือไม่ไม่เข้าใจคอนเทนต์เหรอ คอนเทนต์การขายของการตลาดมันต้องมีคอนเทนต์ เออ ขายขำขายนู่นขายนี่ไปมันก็ทำให้คนรู้สึกว่าเออมันเขาเห็นอะไรในความแปลกใหม่ในความเป็นตัวของเรา แล้วก็ดึงเขามาแล้วเราก็ขายของ แต่งตัวปกติมันก็เหมือนกันหมดทุกคนปะคนขายของเขาก็แต่งตัวปกติ มันก็ไม่แปลกใหม่อะไรใช่เปล่า <coughs> อืม การตลาดมันรู้จักการตลาดเหรอต่อไปถ้าถามว่าเป็นอะไรคะจะตอบคอมเมนต์ว่าเป็นผัวมึงแหละค่ะอืมเป็นผัวมึงอะค่ะ <laughs> เออเออ ขำ เออ เป็นอะไรก็ได้ที่สบายใจ เป็นอะไรก็ได้ที่เป็นแล้วสบายใจ อืม อ่าฉันดูคลิปใน TikTok นะพี่โอปอพูดอะดีมากเลยดิฉันบอกว่าพี่โอปอบอกว่า อย่าไปสนใจอย่าไปสนใจอย่าเอาอย่าเอาเวลาไปสนใจแต่คนอื่นเลยเอาเวลามาตามหาตัวเองดีกว่า เอ้ยฉันชอบคำนี้ฉันชอบคำนี้ทุกวันเพราะว่าทุกวันนี้ฉันใช้ชีวิตอย่างนี้จริงๆนะเธอ เอาเวลามาตามหาตัวเองดีกว่า เสียเวลา เออ อืม เก็บเวลาในการที่เธอเธอจะต้องไปไฟกับใครอ่ะ เอาเวลาที่เธอจะต้องไปไฟกับใครแล้วเธอไม่ได้ทำอะไรไฟบ้างแหละ fighting ก็ fight บ้างแบบสนุกเหมือนที่ฉันตอบคอมเมนต์อะไรเงี้ยแต่ว่าเวลาที่เหลือจากนั้นและเวลาส่วนใหญ่อ่ะไม่ควรหมดไปกับการ fighting กับคำกระแนะกระแหนถากถางดูถูกของคนคือเอาแบบ feel ฮาๆแบบฉันตอบเมนต์เนี่ยก็พอได้แต่ว่า เวลาในชีวิตจริงๆอ่ะเวลาในชีวิตจริงๆควรเอามาเพื่อตามหาตัวเองและค้นหาตัวเองให้พบ ทำตามเสียงเรียกร้องของหัวใจตัวเองว่า อะไรคือความสุขและอยากทำอะไรทำแล้วมันได้อะไรจากการทำแบบนั้น จบดิฉันตอบได้หมด หมายถึงตอบตัวเองอะ เออตอบตัวเองให้ได้เหอะว่าได้อะไรจากการที่เราทำอะไรแบบนี้เช่นมาขายขำแบบนี้นู่นนี่นั่นใส่ชุดสาหลีคนมองว่าฉันบ้าบอแต่ฉันได้เงินทุกวัน ฉันขายของได้เงินทุกวันเธอคิดดูน้ำน้ำพริกฉัน สองพัน กว่ากระปุกอะ เงินทั้งนั้นเลยนะฉันไม่หมิ่นเงินน้อย เอาเถอะต่อให้กำไรกระปุกหนึ่งสามสิบสี่สิบแต่ก็คือเงิน เงินไหมอะกำไรกระปุกละสามสิบสี่สิบ ต่อให้แค่ยี่สิบบาทต่อหนึ่งกระปุกอะ ก็กำไรก็เงิน ก็เงิน เธอ มามัวแต่ห่วงสวยวันๆมานั่งแต่ห่วงสวยได้อะไรขายความสวยแต่ไม่ได้เงินเอาไปทำไม นั่งขายความสวยเหรอ อืม กลัวแต่เอ้ยคนจะมองว่าเป็นตัวตลกนู่นนี่นั่น คนที่วิจารณ์เราไม่ได้หุงข้าวให้เรากินเธอ อืม ดิฉันคิดแค่นี้ คนที่ด่าเรา บั่นทอนกำลังใจเรา ไม่ใช่คนที่หุงข้าวให้เรากินเวลาเราไม่มีข้าวกิน เราเป็นคนที่ออกไปซื้อข้าวสารมาหุงกินเองเราคือเราเงินทุกบาทคือเราหาครอบครัวเราหาแฟนเราหาตัวเราหา ใช่ฉะนั้นคนที่ทำเพื่อตัวเราก็มีแค่เรากับคนที่รักเราที่ทำเพื่อเรา ไม่ใช่คนที่ไม่ชอบเราไม่ใช่คนที่บั่นทอนเรา เธอคิดแค่นี้พอฉะนั้นเธอต้องทำเพื่อตัวเอง ตามหาตัวเองให้เจอและเป็นในอย่างที่ตัวเองอยากเป็นและทำในสิ่งที่เธอคิดว่าเธอได้อะไรจากการที่เธอทำแบบนั้น ดิฉันพยายามคิดแบบนี้มี mindset แบบนี้แล้วทำแบบนี้อยู่ ทำดีแค่ไหนคนก็ด่าถ้าคนมันจะด่าเพราะมันเกิดมาเป็นอีลูกช่างด่า <laughs> มันเกิดมาเพื่อจะด่า เออมันก็หาติได้นั่นแหละดิฉันจึงไม่ทำตามใจใครเลย อ่ะมีคนบอกว่าผมยาวสิถ้าผมยาวสวยกว่านี้อีดอกถ้ากูผมยาวมึงก็บอกว่ามีนมสิถ้ามีนมสวยกว่านี้ เออถ้ากูมีนมแล้วมึงก็บอกว่าผ่ากีสิถ้าผ่ากีสวยกว่านี้แล้วเมื่อไหร่มันจะสวยสวยตามปากคนเมื่อไหร่ก็ไม่สวย ก็ผมสั้นไปเลย เออ นี่แหละ
เรียกผมสั้นๆว่า
อืม <laughs> เรียกไพลี่ไม่ถนัดเรียกอีสัตว์ก็ไม่ติดค่ะ อืมเรียกไปเลย <laughs> ไม่โกรธไม่โกรธไม่ติดเลยค่ะเรียกไปเลยอืมแล้วแต่จะเรียกค่ะ <laughs> เรียกแพรรี่ไม่ถนัดเรียกอีสัตว์ก็ไม่ว่าค่ะ <laughs> แต่เรียกได้ว่าได้แต่ซื้อน้ำพริกดิฉันด้วยเรียกไปเลยแต่ช่วยซื้อน้ำพริกด้วยแล้วดิฉันไม่โกรธ <laughs> นอกจากตามหาตัวเองให้พบแล้วหน้าที่ของดิฉันคือต้องไปตามหาผู้ชายค่ะนั่นคือหน้าที่รองนะคะ <laughs> ขออนุญาตลาทุกคนไปตามหาผู้ชายก่อนค่ะเพราะว่ารู้สึกว่าตามหาตัวเองพบแล้วแต่ยังตามหาผู้ชายไม่เจอนะคะ <laughs> ขออนุญาตลา เอฟ ซี ทุกคนเพื่อไปตามหาผู้ชายก่อนค่ะขอบคุณทุกคนที่ช่วยอุดหนุนนะคะ